สำบายดี กลับมาพบกับ indymeen Reaction Reaction indymeen แล้วนะครับ วันนี้เราจะมา Reaction เพลงใหม่นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องพ้องปายได้ฟังกัน เราจะมา React เพลงใหม่ ที่เป็นเหมือนศิลปินแบบ T-pop เมืองไทย เพราะว่ามีคนคอมเมนต์กันมา ว่าอยากให้ indymeen Reaction เพลงนี้นะจ๊ะเพลงนี้นะจ๊ะ อุ้ยน้ำลายกระเด็น ก็คือเพลง โอลาลา อูลาลา หรือโอลาลาก็ไม่รู้ ของ โฟร์ อีฟ นะครับ เพิ่งได้เดบิวต์ออกมา เดี๋ยวเราไปฟังกันว่า production เพลงต่างๆอ่ะ จะเป็นยังไงว่า T-pop เราจะสู้ K-pop ได้หรือเปล่า ไป อืม เฮ้ย เป็นทะเลทรายซาฮารา อุ้ย อุ้ย อู้ ลุคแรกดีมาก เฮ้ย อู้หรือละล่ะ อุ้ย อืม เฮ้ like that เอ๊ะ โอ้โห เปรี้ยวมากลูก นี่ อืม นี่มันแบ็คพิงค์ปะเนี่ย รู้บ้างหรือเปล่าอู้สวยมากใครอ่ะ อืมความดอกไปหมด เอ้ย โอ้โห อืม อย่าทำเป็นเขิน อย่าทำเป็นเขินเลย อู้ลาลาลาโอ้ยชอบชอบชอบ โอ้ยยังเด็กๆอยู่เลยอ่ะ อู้ลาลาลา เฮ้อู้ลาลาอู้ลาลาอู้ลาลาลา อืมอุ้ย โอ้ เอ้ยอู้ฉากก็เยอะด้วยนะ แบบคนหนึ่งต่อหนึ่งฉาก อืม มันอยู่อียิปต์ โอ้โห อุ้ย มี scorpion ด้วย อืม เฮ้ย นี่ อย่าใช้แค่สายตา สายตาแต่ละคนน่ะ yes เวอร์ อืม You like my face อู้ลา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  ไฟยา เฮ้ยเป๊ะมาก อุ้ยเต้นก็ดี ลายดีมาก อืม อืมน้องกี่ขวบเนี่ยทำไมมันเป๊ะอย่างนี้ เออ เอ้ย
รู้ต้องรีบแล้วนะ boy รู้เธอน่ะจ้องมาทำไม
โอ้ยทำไมฉากเยอะจังยังกับเคป๊อปอ่ะ
เราก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไง
เอ้ยเอ้ย
มาใช้วันแรกของวันที่เหลือกันเถอะเปิดใจให้เธอแล้วเดินเข้ามา
เอ้ย เออหนูเฟี้ยวมากลูกเต้นไปอีกใส่ไปอีก
But I'm not your toy.
Your toy. เฮ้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 ฮิฮิ Oohlala เอ้ยเอ้ย เฮ้ย โอ้ยน่ารักจัง Oohlala Oohlala เฮ้ Oohlala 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 เฮ้ อุ้ยชอบท่าพี่เกดจัง จะเต้นยังไงวะ อืม อุ้ยจบเป็นอุ้ยจบเป็นเหมือนโลโก้ตาด้วย และจบแล้วอุ้ย Oohlala Oohlala เฮ้ย อ่าท่าเต้นมีความเก๋มากเลยอ่ะ จบแล้ว จะบอกว่า โฟร์อีฟ มีทั้งหมดเมื่อกี้น่าจะมีเจ็ดสาว เจ็ดสาว โฟร์อีฟ รู้สึกว่าดูเหมือน T-pop บ้านเราอ่ะเหมือนจะสู้กับ K-pop ได้นะว่าท่าเต้นก็ดี เอ็ม วี ก็ดี production คือดีทุกอย่าง จะบอกเลยว่าแบบ เฮ้ย มา โฟร์อีฟ มา มาแล้วประมาณสอง สองวันปะสองประมาณสองวัน ยอดวิวก็ไปหลายแสนแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ อยากให้ทุกคนไปรับชมรับดู ถ้าแบบ Oohlala แบบเก๋อะเฮ้ย ใครที่เป็นสาย cover ต้องไปดูแล้วนะ โฟร์อีฟ เฮ้ แล้วก็ เฮ้ เฮ้ Oohlala คอกับมือไม่ไปด้วยกันอะโอ้ มีความเก๋ แล้วน้องๆก็เหมือนกับ เหมือนเขาหา size size เท่ากันมาเลย เก๋มาก แต่งตัวดีอะไรดี เดี๋ยวเราจะไปติดตามน้องๆกัน แล้วจะรอติดตามผลงานต่อๆไปนะจ๊ะ แล้วก็ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ reaction indymeen ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปตามดูน้องๆด้วยให้ยอดวิวเป็นหลักล้านไปเลย T-pop ไทยจะต้อง จะต้องอะไรดี T-pop ไทยจะต้องสู้กับ K-pop ถูกต้อง K T-pop จะต้องสู้กับ K-pop ได้แน่นอน ไป บ๊ายบาย Oohlala。